แฟนบอล man united ทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะข่าวลือการเปลี่ยนเจ้าของที่เงียบหายไปสักพักใหญ่กลับมาอีกแล้วครับ และคอนเฟิร์มว่าครั้งนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดา เพราะมีนักข่าวชื่อดังอย่างเบนเจคอบออกมายืนยันด้วยตัวเองว่ากลุ่มทุนจากสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ให้ความสนใจจริงๆครับ ใครคือกลุ่มทุนที่ว่า คือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า International Holding Company หรือเรียกสั้นๆว่า ihc นะครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับมีมูลค่าทรัพย์สินรวมกันทะลุ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และที่สำคัญกว่านั้นประธานบริหารของบริษัทนี้คือใครรู้ไหมครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือชีคทานูนบินซาเยตอัลนายัน พี่ชายคนโตของชีคมันซูนั่นเอง ใช่ครับ พี่ชายของเจ้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละ เห็นไหมครับว่าเรื่องนี้มันใหญ่แค่ไหน ถ้าดีลนี้ผ่าน หมายความว่า สองพี่น้องจะถือครอง สอง ทีมยักษ์ใหญ่ในแมนเชสเตอร์พร้อมกัน นี่มันจะเป็นการเขียนประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกอีกบทเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือกลุ่มทุนนี้ไม่ได้แค่คิดที่จะซื้อสโมสรนะครับ แต่พวกเขายังมีแผนที่ชัดเจนมาก เพราะมีข่าวว่าพวกเขาได้ทาบทามเอริกคันโตนาตำนานเจ้าพ่อปีศาจแดง ให้กลับมารับบทเป็นทูตสโมสร ถ้าหากดีลเทคโอเวอร์สำเร็จ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่ากลุ่มทุนนี้ไม่ได้แค่อยากจะมาเป็นเจ้าของธรรมดา แต่พวกเขาต้องการสร้างเอกลักษณ์ต้องการเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของแมนยู และใครจะเหมาะกว่ากองโต้ ชายผู้ยกคอปกหลังยิงประตูชัยได้ ชายผู้เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองปีศาจแดงใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งตื่นเต้นมาก เพราะเบนเจคอบเองก็บอกชัดๆว่าโครงการนี้ยังอยู่แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ยังต้องใช้เวลาอีกยาวนานกว่าจะเห็นความชัดเจน หรือพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีอะไรชัวร์เลยครับ และที่สำคัญอีกอย่างก็คือฝั่งตระกูลเกลเซอร์ยังคงยืนกรานราคาที่สูงกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์เหมือนเดิม นี่เป็นราคาที่สูงมากๆ และเป็นหนึ่งในอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้การเจรจาหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาไม่สำเร็จ ส่วนใครที่หวังว่าชีคยัสซิมจากกาตาร์จะกลับเข้ามาเจรจาใหม่แล้วก็ต้องบอกว่าโอกาสนั้นแทบจะเป็นศูนย์ครับ เบนเจคอบยืนยันตรง ๆ เลยว่าไม่มีทางที่จะมีการรื้อฟื้นการพูดคุยระหว่างกาตาร์กับเกลเซอร์อีก ถือว่าบทนั้นปิดไปแล้ว แล้วเซอร์จิม แรต คลิฟฟ์ล่ะ นักธุรกิจชาวอังกฤษที่ซื้อหุ้นส่วนน้อยของสโมสรไปเมื่อปีที่แล้ว และได้รับมอบหมายให้ดูแลด้านฟุตบอล ตอนนี้เขายังสงบนิ่งมากๆครับ มั่นใจในสถานะของตัวเอง และเชื่อมั่นว่าตระกูลเกลเซอร์ ยังไม่มีแผนจะขายสโมสรในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งทำให้เขายังคงเดินหน้าบริหารงานด้านฟุตบอลต่อไปอย่างเดิม แล้วทำไม UAE ถึงสนใจแมนยูคำตอบก็คือการลงทุนในสโมสรฟุตบอล premier league ไม่ได้เป็นแค่เรื่องกีฬาอีกต่อไปแล้วนะครับ มันคือซอฟต์พาวเวอร์ มันคือการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศ การเข้าถึงตลาดโลก การสร้างอิทธิพลทางธุรกิจและการเมือง ดูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้สิครับ หลังจากที่ชีคมันซูเข้ามาถือครอง ซิตี้กลายเป็นหนึ่งสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุโรป คว้าแชมป์ premier league ไปถึง เจ็ด สมัย คว้าแชมเปี้ยนส์ลีก และกลายเป็นแบรนด์ระดับโลก นี่คือสิ่งที่ UAE มองเห็น และ manchester united แบรนด์ที่ยิ่งใหญ่กว่าซิตี้เสียอีก จึงเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบ แต่การเทคโอเวอร์สโมสรขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันมีกฎระเบียบของ premier league มี Financial Fair Play มีกฎห้ามบุคคลเดียวกันถือครอง สอง สโมสรในลีกเดียวกัน ซึ่งถ้า ihc จะซื้อแมนยูจริงๆ พวกเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับการบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ว่าประธานบริหารจะเป็นพี่น้องกันก็ตาม นี่เป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับข่าวนี้มันจริงแค่ไหน ก็ต้องตอบเลยว่ามันจริงที่มีความสนใจ จริงที่มีการติดต่อ แต่ยังห่างไกลจากความเป็นจริงมากๆครับ เพราะมันมีอุปสรรคเยอะแยะทั้งเรื่องราคาเรื่องกฎระเบียบ และเรื่องความตั้งใจของตระกูลเกลเซอร์เอง แต่มันก็เป็นความหวังอีกดวงสำหรับแฟนบอลแมนยูที่อยากเห็นสโมสรกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง อยากเห็นการลงทุนที่จริงจัง อยากเห็นทีมที่แข่งขันได้กับทีมใหญ่ๆอย่างซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลแล้วแฟนผีแดงล่ะครับ ถ้าเจ้าของใหม่จาก uae เข้ามาจริง และคันโตน่ากลับมาเป็นหน้าเป็นตาของสโมสรอีกครั้ง คุณพร้อมจะต้อนรับไหม หรือว่าคุณยังคงหวังว่าเซอร์จิม แรต คลิฟฟ์จะเป็นคนที่พาทีมไปสู่ความรุ่งโรจน์ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ